ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างสัมมาสัมพุทธะ กับภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ หลุดพ้นแล้วจากรูป เพราะความเบื่อหน่าย เพราะความคลายกำหนัด ความดับ ความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่า สัมมาสัมพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากรูป เพราะความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัด ความดับ และความไม่ยึดมั่น จึงได้นามว่า ปัญญาวิมุตติ ในกรณีแห่งเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ก็ได้ตรัสไว้ มีข้อความแสดงหลักเกณฑ์อย่างเดียวกันกับในกรณีแห่งรูป ที่กล่าวแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ด้วยกันทั้งสองพวกแล้ว อะไรเป็นความผิดแผกแตกต่างกัน อะไรเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน อะไรเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกัน ระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ กับภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครรู้ให้มีคนรู้ ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นมัคคัญญู รู้มรรค เป็นมัคควิทู รู้แจ้งมรรค เป็นมัคคโกวิโท ฉลาดในมรรค ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้ เป็นมัคคานุคา ผู้เดินตามมรรค เป็นผู้ตามมาในภายหลัง ภิกษุทั้งหลาย นี้แหลเป็นความผิดแผกแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกัน ระหว่างตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ กับภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติ